มาออกแล้ว
ขณะนี้
ขณะนี้เทพบุตรรูปทองเป็นตัวนำ
ยอดโยธินที่
ยอดโยธินที่สอง
เลี้ยงที่สาม
พ่อเลี้ยงที่สามที่ป้ายสี่ เทพบุตรรูปทองยังคงเป็นตัวนำพ่อเลี้ยงผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สองยอดโยธินที่สามที่ป้ายสาม เทพบุตรรูปทองยังคงเป็นตัวนำ
บัตเตอร์ไฟ ขณะนี้บัตเตอร์ไฟผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ
ขณะนี้บัตเตอร์ฟลายผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ
เทพบุตรรูปทองที่สอง
เทพบุตรรูปทองที่สอง
เลี้ยงที่สาม
พ่อเลี้ยงที่สาม
ต่อไปเป็นรักอรวรรณ
ที่โค้งป้าย10ออกทางตรงบัตเตอร์ฟลายนำ เทพบุตรรูปทองที่สอง
ขณะนี้
ขณะนี้
บัตเตอร์ไฟ เทพบุตรรูปทอง
เทพบุตรรูปทองเป็นตัวนำ
ผู้ขับเดี๋ยวขณะนี้บัตเตอร์ไฟ
ขณะนี้บัตเตอร์ฟลายเป็นตัวนำเทพบุตรรูปทองที่สอง
ตาคอ2 3 4